Fun learning here at Anuban Pontong School. This is Adipati City. This is Ethan Scott, and we are students of the Intensive English Program here at Anuban Pontong School. Today we with you to get you our school. So come and join us. Welcome to Intensive English Programs, Anuban Pontong School. ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนพิเศษ intensive English program โรงเรียนอนุบาลพลทองอเภอพลทองจังหวัด 101. ร้อยเอ็ดโรงเรียนอนุบาลพลทองได้เปิดทำการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษ intensive English program หรือ IEP เมื่อปีพุทธศักราช2561โดยเปิดทำการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น2ระดับชั้นคือระดับปฐมวัย ห้องเรียนละไม่เกิน25คนและระดับประถมศึกษาห้องเรียนละไม่เกิน30คนโครงสร้างการบริหารห้องเรียน Intensive English Program ภายใต้การบริหารงานโดยนายกิติพัฒน์นพนิยมผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโพนทองนายนิวัฒน์ท,ทรหารนายสันติมาอาคาัคดีรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโพนทองและนางสาวนัทยาปิตาฝ่าย หัวหน้าโครงการ Intensive English Program บุคลากรห้องเรียน Intensive English Program ครูชาวต่างชาติประจำห้องเรียนอินเทนซ v e อิงลิชโปรแ g รมมิสเตอร์อันโตนิโออัคันตราจูเนียมิสดีวายเกรซกีตันวิสัยทัศน์รักความเป็นไทยใฝ่เรียนรู้สู่สากลเป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. เพื่อพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา 2. เพื um ka, and and whales, ria, nah ่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศเป้าหมายเชิงปริมาณนักเรียนระดับชั้นอนุบาล2ถึงชั้นอนุบาล3จำนวนหนึ่งห้องเรียนห้องเรียนละไม่เกิน25คนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1จำนวนหนึ่งห้องเรียนห้องเรียนละไม่เกิน30คนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2จำนวนหนึ่งห้องเรียน ห้องเรียนละไม่เกิน30คนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3จํจำนวนหนึ่งห้องเรียนห้องเรียนละไม่เกิน30คนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4จํจำนวนหนึ่งห้องเรียนห้องเรียนละไม่เกิน30คนและเพิ่มขึ้นทุกๆระดับชั้นจนครบทุกชั้นในปีต่อๆไปกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน Intensive English Program โดยครูชาวต่างชาติจากประเทศฟิลิปปินส์ กิจกรรมการเรียนการสอนสีทักษะด้วยกันดังนี้ listening ทักษะการฟัง speaking ทักษะการพูด reading ทักษะการอ่านและ writing ทักษะการเขียนกิจกรรมดังกล่าวสามารถฝึกทักษะให้เด็กได้กล้าคิดกล้าพูดกับครูชาวต่างชาติและที่สำคัญได้ฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษร่วมกันได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ทางคณะครูก็ได้มีการจัดประชุมวางแผนกันอย่างต่อเนื่องเรื่องการจัดทําหลักสูตรและสื่อเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อมาปรับใช้ให้เข้ากับหลักสูตรสากลที่มีความทันสมัยมากขึ้นและให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนทั้งนี้ทางโรงเรียนอนุบาลพลทอง ยังได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนห้องเรียนดนตรีซึ่งเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนเพื่อการพัฒนาอย่างรอบด้านทั้งงานวิชาการดนตรีกีฬาและทักษะอาชีพทำให้การเรียนการสอนในโรงเรียนสมบูรณ์ที่สุดการพัฒนาทางด้านดนตรีนั้นทำให้ได้ใช้สมองทั้งสองซีกประสานสัมพันธ์กันได้เป็นอย่างดีทางด้านความจำ จินตนาการการสั่งการของระบบสมองทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอีกด้วยอีกทั้งยังเป็นการต่อยอดเป็นอาชีพสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียนและเป็นอาชีพในอนาคตได้อย่างเช่นนักร้องนักดนตรีหรือศิลปินด้านวิชาการของห้องเรียน Intensive English Program ด้วยความพร้อมในหลายๆด้านของห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program ในปีพุทธศักราช2561โรงเรียนอนุบาลโพลทองได้เป็นตัวแทนของกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาสหาวิทยาเขตเข้ารวมการแข่งขันศิลปะหัตกรรมด้านทักษะภาษาอังกฤษได้รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน Storytelling ได้รางวัลชนะเลิศการแข่ง Imprompt Speech และรางวัลชนะเลิศ crossword และอื่นๆอีกมากมายทั้งนี้นักเรียนของเรายังมีผลการทดสอบระดับชาติคือ NT หรือ National Test เป็นการทดสอบเพื่อวัดความรู้และความคิดรวบยอดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ซึ่งอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานระดับดีของนักเรียนทั้งหมดด้วยความรักและการเอาใจใส่ของคณะครูเป็นอย่างดี ทางโรงเรียนจึงได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและการสนับสนุนจากผู้ปกครองในทุกๆปีทำให้ห้องเรียน IEP ของเราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง veis Feelth supremes Administration us hum� buy App cons from yup www. Thank you for joining us today, and we hope to see you very soon. โรงเรียนอนุบาลพลทองขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมรับชมวิทยาห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program Thank you so much See you again next video